สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ปอยจะมาแนะนำวิธีการดู dashboard และการพิมพ์รายงานต่างๆสำหรับผู้ประกอบการค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ dashboard แรกนะคะ ก็คือ dashboard ที่เมนูหน้าหลักนั่นเองค่ะ โดยข้อมูลส่วนแรกที่แสดงคือภาพรวมรายรับรายจ่ายค่ะ จะเป็นการแสดงข้อมูลรายได้ค่าใช้จ่ายและกำไรเป็นรายเดือนทั้งปีค่ะ หากต้องการทราบตัวเลขรายได้ค่าใช้จ่ายของเดือนใดนะคะ เราสามารถนำเมาส์ไปชี้ที่กราฟแท่งของเดือนนั้นได้เลยค่ะ ส่วนกำไรแต่ละเดือนนะคะ จะแสดงเป็นกราฟเส้นสีดำด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีข้อมูลการเปรียบเทียบ งวดนี้กับงวดที่แล้วแสดงเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยค่ะ ว่ามีการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงร้อยละเท่าไหร่ค่ะ อีกทั้งแถบสีตรงนี้นะคะ เรายังสามารถเปิดปิดการแสดงผลตามต้องการได้ด้วยค่ะ โดยตัวเลขในกราฟนี้นะคะ จะตรงกันกับงบการเงินตามผังบัญชี หมวด 4 รายได้และหมวด 5 ค่าใช้จ่ายค่ะ ต่อไปจะเป็นข้อมูลภาพรวมลูกหนี้เจ้าหนี้ค่ะ โดยลูกหนี้จะเห็นรายการที่รอรับชำระนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่รายการ มูลค่ารวมเท่าไหร่ และรายการที่เกินกำหนดแล้วกี่รายการ มูลค่ารวมเท่าไหร่ค่ะ ส่วนเจ้าหนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการที่อยู่ในสถานะรอจ่ายชำระค่ะ และรายการที่เกินกำหนดจ่ายชำระค่ะ โดยตัวเลขที่แสดงตรงนี้นะคะ จะตรงกันกับรายงานอายุลูกหนี้เจ้าหนี้ที่เมนูผู้ติดต่อค่ะ ต่อไปจะเป็นข้อมูลรายได้ ที่แสดงข้อมูล 3 สินค้าหรือบริการที่สร้างรายได้ให้มากที่สุดในช่วงเวลาที่กำหนดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดือนนี้ เดือนที่แล้ว ปีนี้ ปีที่แล้ว โดยตัวเลขที่แสดงจะตรงกันกับงบการเงินเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายจะแสดงข้อมูลเป็นค่าใช้จ่ายหลักที่กิจการได้จ่ายไปตามผังบัญชีหมวด 5 ค่าใช้จ่ายในช่วงเวลาที่กำหนดค่ะ อีกหนึ่งข้อมูลที่จะแสดงเป็นภาพรวม dashboard ให้เราดูได้ง่ายๆ นั่นก็คือเงินคงเหลือณวันนี้ของกิจการค่ะ ซึ่งจะแสดง 3 บัญชีที่มียอดคงเหลือสูงสุด แล้วแต่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเงินฝากธนาคารนะคะ ส่วนข้อความสีฟ้าที่เขียนว่าภาพรวมการเงิน เมื่อกดเข้าไปนะคะ ที่ข้อความดังกล่าวเนี่ย ระบบจะวิ่งไปที่หน้าภาพรวมของเมนูการเงินให้อัตโนมัติเลยค่ะ เพื่อให้ผู้ประกอบการดูข้อมูลทางการเงินได้ละเอียดขึ้นนั่นเองค่ะ และส่วนสุดท้ายทางด้านล่างของหน้าหลักก็คือ ข้อมูลที่เราต้องการจะติดตามเป็นพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการเงิน หรือผังบัญชีที่ต้องการ เพื่อดูยอดคงเหลือที่หน้าหลักนี้ได้เลยนั่นเองค่ะ ไปที่เมนูรายรับ หัวข้อดูภาพรวม ชาร์ตแรกจะเป็นใบแจ้งหนี้สถานะรับชำระแล้ว รอรับชำระ หรือพ้นกำหนดชำระ ที่แสดงเป็นรายปี รายเดือน และรายวันให้ค่ะ ต่อมาเป็นเอกสารที่ออกฝั่งรายรับทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบเสนอราคา ใบแจ้งหนี้ ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษีขาย ใบลดหนี้ และใบวางบิล โดยเอกสารแต่ละสถานะของช่วงเวลาที่กำหนดนั้น ระบบจะยึดจากวันที่ออกเอกสารนั่นเองค่ะ ชาร์ตด้านล่างของเมนูรายรับ จะแสดงข้อมูลสินค้าหรือบริการ 3 รายการแรกที่ขายดีที่สุดค่ะ และขายให้ใครมากที่สุดค่ะ ส่วนชาร์ตรายได้จากอะไรมากที่สุดนั้นนะคะ จะแสดงตรงกันกับงบการเงินตามผังบัญชีที่ผูกไว้นั่นเองค่ะ และหน้านี้นะคะยังเลือกติดตามบัญชีลูกหนี้รายที่ต้องการได้ด้วยค่ะ Dashboard รายจ่ายไปที่เมนูรายจ่าย หัวข้อดูภาพรวม ชาร์ตแรกจะเป็นเอกสารรายจ่ายแต่ละสถานะค่ะ ที่แสดงเป็นรายปี รายเดือน และรายวันให้ค่ะ ต่อมาเป็นเอกสารที่ออกฝั่งรายจ่ายทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบสั่งซื้อ บันทึกรายการจ่าย ใบกำกับภาษีซื้อ ใบลดหนี้ที่รับมา และใบรวมจ่ายค่ะ โดยข้อมูลจะแสดง ระบบจะยึดตามวันที่ออกเอกสารนะคะ และชาร์ตด้านล่างของเมนูรายจ่ายจะแสดงยอดรวม และผู้ติดต่อที่เราจ่ายเงินให้มากที่สุด 3 รายชื่อค่ะ แล้วก็จ่ายค่าอะไรไปบ้างมากที่สุดตามผังบัญชีที่เราบันทึกค่ะ ต่อไปจะเป็นการค้นหาและพิมพ์รายงานเอกสารค่ะ โดยไปที่เมนูและเอกสารที่ต้องการนะคะ เลือกหัวข้อดูทั้งหมด หรือหัวข้ออื่นๆ แต่ละสถานะที่ต้องการจะพิมพ์ได้เลยค่ะ ปอยยกตัวอย่างนะคะ เช่นปอยต้องการจะพิมพ์รายงานใบแจ้งหนี้ที่เกินกำหนดรับชำระแล้ว ก็ให้ไปที่เมนูรายรับ เลือกหัวข้อใบส่งของ slash ใบแจ้งหนี้ slash บันทึกลูกหนี้ แล้วก็เลือกสถานะพ้นกำหนดค่ะ ระบบก็จะแสดงข้อมูลใบแจ้งหนี้แถบเกินเวลารับชำระ พร้อมแสดงตัวเลขว่ามีทั้งหมดกี่ฉบับแบบนี้ค่ะ และให้เราทำการกดปุ่มพิมพ์รายงานได้เลยค่ะ เลือกหัวข้อที่ออกเอกสารตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ แล้วกดพิมพ์รายงานอีกครั้งค่ะ ระบบจะเด้ง pop-up ให้เราเลือกว่ารายงานนี้เนี่ยเราจะดาวน์โหลด หรือจะกดส่งไปยังอีเมลค่ะ หากเราเลือกดาวน์โหลดนะคะ จะเด้งไปที่กระดิ่งแจ้งเตือนที่หน้าโปรแกรมค่ะ แต่ถ้าเกิดเราเลือกให้ส่งรายงานไปยังอีเมลนะคะ ระบบจะให้ระบุอีเมล และให้เรากดยืนยันอีกครั้งค่ะ หรือจะพิมพ์รายงานจากการค้นหาขั้นสูงก็ได้ค่ะ เช่น ปอยต้องการจะพิมพ์ใบเสร็จรับเงินมูลค่า 5,000 บาทขึ้นไป ที่ถูกอนุมัติโดยนายก ก็ให้ไปที่เมนูรายรับ ใบเสร็จรับเงิน หัวข้อดูทั้งหมด กดค้นหาขั้นสูง เลือกขั้นสูงมากค่ะ ระบุมูลค่าขั้นต่ำนะคะ ระบุ User ผู้อนุมัติที่ต้องการค่ะ แล้วกดปุ่มค้นหา ระบบจะแสดงใบเสร็จตามเงื่อนไขที่เราระบุค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก่อนที่เราจะกดปุ่มพิมพ์รายงาน เรายังสามารถเลือกการเรียงข้อมูลได้ด้วยนะคะ ว่าอยากจะให้รายงานของเราเนี่ยออกมาแล้วเรียงข้อมูลตามเลขที่เอกสาร หรือรายชื่อลูกค้า หรือวันที่ออกเอกสาร หรือเรียงตามมูลค่าจากมากไปน้อย น้อยไปมาก โดยการกดที่หัวคอลัมน์นั้นๆ 1 ครั้งหรือ 2 ครั้งเพื่อเรียงข้อมูลตามต้องการ แล้วกดปุ่มพิมพ์รายงานได้เลยค่ะ ส่วนรายงานเอกสารฝั่งรายจ่ายนะคะ ก็ลักษณะคล้ายกันเลยค่ะ โดยไปที่ชื่อเอกสารนั้นๆ แล้วเลือกสถานะที่ต้องการค่ะ เช่น เมนูรายจ่าย บันทึกค่าใช้จ่าย ดูทั้งหมด โดยรายงานที่สั่งพิมพ์นะคะ จากหน้านี้เนี่ยจะเป็นรายการจ่ายตามเอกสาร EXP ค่ะ จะเป็น EXP ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายการจ่ายเพื่อซื้อสินค้า หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆค่ะ ต่อไปการพิมพ์รายงานอายุลูกหนี้เจ้าหนี้ ให้ไปที่เมนูผู้ติดต่อ ดูภาพรวม กดปุ่มพิมพ์รายงาน เลือกรายงานที่ต้องการว่าจะเป็นรายงานอายุเจ้าหนี้ รายงานอายุลูกหนี้ หรือรายชื่อผู้ติดต่อทั้งหมดค่ะ เมื่อเลือกรายงานเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถระบุกลุ่มผู้ติดต่อที่ต้องการได้ด้วยนะคะ ว่าจะพิมพ์รายงานอายุลูกหนี้ทั้งหมด หรือเฉพาะลูกหนี้ในกลุ่มลูกค้าชั้นดีเท่านั้นค่ะ แล้วเลือกณวันที่ที่ต้องการเรียกรายงานได้เลยค่ะ แล้วกดปุ่มพิมพ์รายงานค่ะ ระบบจะเด้ง pop-up ให้เราเลือกว่ารายงานเนี่ยจะดาวน์โหลด หรือว่าจะส่งไปยังอีเมลค่ะ แล้วก็กดปุ่มยืนยันอีกครั้งค่ะ สำหรับประวัติการซื้อขาย เทอมการค้า วงเงินขายเชื่อ ให้ไปที่เมนูผู้ติดต่อ ดูภาพรวม ค้นหาผู้ติดต่อที่ต้องการ ด้วยรหัสผู้ติดต่อ หรือชื่อหรือเลข 13 หลักก็ได้ค่ะ เมื่อเลือกรายชื่อผู้ติดต่อที่ต้องการแล้วนะคะ ให้กดเข้าไปได้เลยค่ะ เลือกแถบภาพรวมค่ะ ในแถบภาพรวมนี้เนี่ย ระบบจะแสดงยอดขายทั้งหมดที่ขายให้กับลูกค้ารายนี้ค่ะ แสดงจำนวนวันรับเงินเฉลี่ย หรือจำนวนวันที่กว่ากิจการเราเนี่ยจะได้รับเงินจากลูกค้ารายนี้ คิดเป็นเวลากี่วัน โดยเฉลี่ยจากใบแจ้งหนี้หรือใบวางบิล 10 ฉบับล่าสุดค่ะ และแสดงวงเงินขายเชื่อว่ามีการใช้เงินไปเท่าไหร่ คงเหลือเท่าไหร่ให้ด้วยนะคะ ต่อไปการพิมพ์รายงานสินค้า ให้ไปที่เมนูสินค้า เลือกหัวข้อสินค้าบริการ ดูภาพรวม กดปุ่มพิมพ์รายงาน ระบบจะเด้ง pop-up ให้เราระบุวันที่นะคะ จากวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ แล้วกดพิมพ์รายงานค่ะ กดดาวน์โหลด หากต้องการดาวน์โหลดมาไว้ที่กระดิ่งนะคะ โดยรายงานสินค้าที่ได้เนี่ยจะหน้าตาแบบนี้ค่ะ แสดงยอดซื้อยอดขายตามช่วงเวลาที่เราระบุ และแสดงยอดคงเหลือของสินค้าแต่ละตัว ทั้งเป็นจำนวนหน่วยและบาทเลยค่ะ สำหรับ dashboard ที่เมนูสินค้าข้อมูลส่วนแรกเลยนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะกดติดตามสินค้าบางตัวให้แสดงยอดขาย ต้นทุนขายกำไรขั้นต้น และมูลค่าคงเหลือในหน้านี้ได้เลยค่ะ ต่อไปหากเราต้องการดูข้อมูลสินค้าที่ละเอียดขึ้นนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปในสินค้าตัวนั้นๆ แถบสรุปยอดขายจะแสดงชาร์ตยอดขาย ต้นทุน กำไร และชาร์ตแสดงการเปลี่ยนแปลงราคาซื้อ การเปลี่ยนแปลงราคาขาย นอกจากนี้ยังมีข้อมูลสรุปว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยขายให้ใครมากที่สุด ซื้อจากใครมากที่สุดตามช่วงเวลาที่กำหนดค่ะ ต่อไปแถบเคลื่อนไหวจะแสดงรายการเคลื่อนไหวเป็นล็อตๆตามการนำเข้าสินค้าให้ค่ะ เช่นล็อตนี้นะคะ จะมีการซื้อเข้ามาจำนวนเท่าไหร่ และขายออกไปเท่าไหร่ ตามบิลขายใด และจำนวนคงเหลือของล็อตนี้เหลือเท่าไหร่ค่ะ แน่นอนค่ะสำหรับ dashboard ของเมนูการเงินนะคะ ข้อมูลส่วนแรกเลยที่เราอยากจะทราบกัน ก็คือตอนนี้เนี่ยเรามีเงินคงเหลืออยู่ในบัญชีไหนบ้าง ยอดเงินเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะคะ ให้ไปที่เมนูการเงินได้เลยค่ะ หัวข้อดูภาพรวม ชาร์ตนี้เลยค่ะ หากต้องการดูแบบละเอียดทุกบัญชีเลย ให้กดไปที่ข้อความสีฟ้าที่เขียนว่าช่องทางการเงินทั้งหมด หรือกดที่แถบเงินสด slash ธนาคาร slash e-wallet ก็ได้ค่ะ เราก็จะเห็นยอดคงเหลือของทุกบัญชี โดยแยกตามประเภทเงินฝากให้ค่ะ หากต้องการดูรายการเคลื่อนไหวของบัญชีใด ให้กดเข้าไปในบัญชีนั้นๆได้เลยค่ะ จะเห็นชาร์ตที่สวยงาม และรายการเงินเข้าเงินออกของบัญชีนั้นทุกรายการเลยค่ะ หรือค้นหาตามช่วงวันที่ เลขที่เอกสารอ้างอิงหรือจำนวนเงินที่ต้องการ แล้วพิมพ์รายงานออกมาดูเป็นไฟล์ Excel ก็ได้ค่ะ ชาร์ตต่อไปที่หน้าภาพรวมของเมนูการเงิน ก็คือตารางเงินเข้าเงินออกค่ะ ที่ผู้ประกอบการสามารถดูกระแสเงินได้ง่าย ๆนะคะทำให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะวางแผนรายการจ่ายเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ไปที่เมนูการเงินดูภาพรวม ตารางดังกล่าวจะแสดงเป็นรายเดือนคล้ายๆกับปฏิทินเลยค่ะ โดยในแต่ละวันนะคะจะแสดงไอคอนและจำนวนเงินดังนี้ค่ะ ไอคอนลูกศรสีเขียวชี้ขึ้นนะคะ ก็คือจำนวนเงินที่รับเข้ามาในกิจการค่ะ ส่วนไอคอนลูกศรสีแดงชี้ลงนะคะ ก็คือจำนวนเงินที่กิจการจ่ายออกไปนั่นเองค่ะ ส่วนวงกลมสีแดงนะคะ ก็คือจำนวนเงินที่กิจการควรจะได้รับภายในวันที่ดังกล่าว แต่กิจการยังไม่ได้รับค่ะ ส่วนวงกลมสีส้มนะคะ ก็คือจำนวนเงินที่ต้องจ่ายภายในวันที่ดังกล่าว แต่ทางกิจการยังไม่ได้มีการจ่ายชำระออกไปนั่นเองค่ะ และลูกศรสีฟ้าชี้ขึ้นนะคะ ก็คือจำนวนเงินที่คาดว่าจะเข้าค่ะ ส่วนลูกศรสีน้ำเงินนะคะ ที่ชี้ลงเนี่ยก็คือจำนวนเงินที่คาดว่าจะออกค่ะ ข้อสังเกตนะคะ วงกลมสีส้มและวงกลมสีแดงเนี่ยจะแสดงวันที่ที่เป็นอดีตค่ะ ส่วนลูกศรสีฟ้ากับลูกศรสีน้ำเงินนะคะ จะแสดงสำหรับวันที่ในอนาคตนั่นเองค่ะ หากต้องการดูเงินที่กรรมการหรือพนักงานได้ทำการสำรองจ่ายไปแทนกิจการนะคะ และกิจการเนี่ยยังไม่ได้โอนเงินคืนให้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่เมนูการเงินสำรองรับจ่าย และกดดูภาพรวมค่ะ แล้วกดเข้าไปในบัญชีที่ต้องการค่ะ เราก็จะเห็นหน้า dashboard รายการเคลื่อนไหว และยอดคงเหลือปัจจุบันค่ะ หากยอดคงเหลือติดลบนะคะ นั่นก็หมายความว่ารายการที่เราทำการสำรองจ่ายไปแล้วเนี่ย ทางกิจการยังไม่ได้โอนเงินคืนมาให้ค่ะ หากทางกิจการโอนเงินมาให้เราครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดคงเหลือเนี่ยก็จะเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้เมนูการเงินยังมีทะเบียนเช็ครับ เช็คจ่าย ให้ทางกิจการเนี่ยสามารถคุมเช็คได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการดู dashboard ของแต่ละเมนู และการพิมพ์รายงานเอกสารของแต่ละสถานะเป็นยังไงกันบ้างคะ หากท่านใดต้องการเทคนิคดีๆ หรือวิธีการใช้งานโปรแกรม PEAK แบบนี้อีก ก็สามารถติดตามได้ในคลิปอื่นๆ ใน playlist นี้ได้เลยค่ะ